อสูรพร้อมแล้ว จะเรียกว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนก็พูดได้นะครับ หลังจากที่มาร์ค มาร์เกซนั้นเข้าพบแพทย์ในครั้งที่ 2 นะครับ และรวมไปถึงการควบรถของ Honda อย่าง CBR 600 RR นะครับที่สนามอารากอน โดยการควบรถ Honda CBR 600 RR ครั้งนี้นะครับ จะเรียกว่ามันเป็นการประเมินสภาพร่างกายของมาร์ค มาร์เกซเองก็พูดได้นะครับ และผมก็อยากจะเรียนเพื่อนๆว่าผลของการเข้าพบแพทย์ทั้ง 2 ครั้งของมาร์ค มาร์เกซและรวมไปถึงการควบรถ CBR 600 RR นะครับในไม่กี่วันที่ผ่านมา และผลที่มันออกมานั้นต้องบอกว่าเป็นไปได้สวยนะครับ โดยสเต็ปต่อไปที่มาร์ค มาร์เกซนั้นจะทำการทดสอบร่างกายของตัวเองนั้นก็คือการที่มาร์ค มาร์เกซนั้นจะเข้ารับการทดสอบรถนะครับอย่าง RC 213V นะครับที่สนามมิซาโนหลังจากที่จบการแข่งขันนะครับที่อิตาเลียนกรังปรีนะครับหรือว่าที่สนามมิซาโนนั่นเอง โดยโปรแกรมการทดสอบรถนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 6 และวันที่ 7 กันยายนนี้นะครับและถ้าหากว่าการทดสอบรถที่มิซาโนนี้นะครับแขนของมาร์ค มาร์เกซนั้นไม่ได้รับผลกระทบและไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆเกิดขึ้นมานะครับและมันก็จะเป็นก้าวที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการที่มาร์ค มาร์เกซนั้นจะกลับมาลงทำการแข่งขันนะครับในท้ายฤดูกาล 2022 นี้ โดยเรื่องที่มาร์ค มาร์เกซนั้นจะกลับมาลงทำการแข่งขันนะครับในท้ายฤดูกาล 2022 นี้มาร์ค มาร์เกซนั้นก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าตัวของมาร์คเองนั้นมีการพูดคุยกับทางต้นสังกัดอย่าง HRC อย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับตั้งแต่การแข่งขันที่สนามเรดบูลริงมาแล้ว และก็ต้องบอกว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากๆอีกก้าวหนึ่งเลยนะครับของมาร์ค มาร์เกซกับการที่จะลงมาทำการแข่งขันนะครับในท้ายฤดูกาลและการที่เรานั้นอาจจะได้เห็นมาร์ค มาร์เกซนะครับลงทำการแข่งขันในท้ายฤดูกาลนั้น มันก็ต้องมารอดูผลของการทดสอบรถที่มิซาโน่นะครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะมีผลกระทบที่แขนหรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บที่แขนเกิดขึ้นมาหรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้ครับแฟนๆของมาร์ค มาร์เกซอย่างชาวมดน้อยนั้นก็ต้องมาคอยช่วยลุ้นกันนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะมีโอกาสได้ลงทำการแข่งขันนะครับในปลายซีซั่น 2022 หรือเปล่านะครับนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าหลังจากที่ผมนั้นเข้าพบแพทย์ครั้งที่ 2 รวมไปถึงการควบ CBR 600 RR ที่สนามอารากอนผลทุกอย่างนั้นมันออกมาดีครับและทุกอย่างไปได้สวยมากๆ และการที่ผมนั้นได้ควบ CBR 600 RR นั้นมันทำให้ผมเข้าใจกับความสมบูรณ์ที่แขนของผมณตอนนี้ และผมก็อยากจะยืนยันว่าการควบ CBR 600 RR ของผมนั้นเป็นก้าวที่สำคัญอีกก้าวมากๆของผมและรวมไปถึงทีมของผมด้วย และในวันอังคารผมจะเดินทางไปที่สนามมิซาโนเพื่อจะลงทำการทดสอบ RC 213V ในวันที่ 6 และวันที่ 7 กันยายน และที่มิซาโนเทสผมกับทีมงานจะร่วมกันประเมินอาการที่แขนขวาของผมร่วมกัน นอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นยังออกมาเปิดเผยนะครับว่าหลังจากจบมิซาโนเทสแล้วนะครับหากว่าอาการนั้นทุกอย่างเป็นไปได้สวยนะครับความตั้งใจต่อไปนั้นก็คือมาร์ค มาร์เกซนั้นอยากจะลงทำการแข่งขันนะครับก่อนจบฤดูกาล 2022 และถ้าหากว่าจะรอจนตัวมาร์คมาเกซนั้นฟิตเต็ม 100% นั้นคงไม่มีทางนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมได้เรียนเพื่อนๆไปนะครับมาร์คมาเกซให้เหตุผลว่าการที่จะรอตัวมาร์คเต็ม 100% นั้นมันไม่มีทางเพราะว่ามาร์คมาเกซนั้นประเมินตัวเองแทบจะทุกสัปดาห์นะครับว่ามันไม่มีทางกลับมาหายดีแบบ 100% อย่างแน่นอน และถ้าหากว่าเพื่อนๆจำได้นะครับไอเหตุผลที่ว่ารอจนเต็ม 100% เนี่ยไม่มีทางนะครับมันเป็นเหตุผลเก่านะครับที่มาร์คเคยใช้อ้างมาแล้วนะครับกับการกลับมาในครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 นะครับครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชมมาถึงจุดนี้แล้วผมอยากจะมีเรื่องรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้ผมหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้นะครับคลิปวิดีโอของผมนั้นถูกปิดกั้นการมองเห็นอยู่นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ